สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิคือเก่าพี่น้อง ช่องเว้าลาวอุบลปกๆ คือเก่า <laughs> เว้าไปแหน่ก็หลงคำเว้า เว้าไปแหน่ก็ยิ้มเข้าหัวพี่น้อง ตามสไตล์แท็กซี่สุวรรณภูมิ คุยสบายๆ พี่น้อง สำหรับข้อย แล้วก็สวัสดีทักทายแฟนคลับแฟนเพลง พ่อๆ แม่ๆ ผู้ที่กำลังติดตามน้องแอ้มชลธิชา ทางช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามข่าวๆ เกี่ยวกับคิวงานน้องแอ้มชลธิชาเนาะพี่น้อง ก็หลายๆ ท่านหลายๆ คนก็คือสิฮู้ไปแล้ว มื้อวานนี้ได้แจ้งไปแล้วเนาะพี่น้อง ข่าวคิวงานน้องแอ้มชลธิชา หลายๆ ช่อง หลายๆ โปรไฟล์เพิ่นก็เอาไปข่าวคิวงานน้องแอ้มไปลงแล้วเนาะพี่น้อง หลายๆ คนก็คือสิได้ฮู้ได้เห็นกันแล้ว ก็ข่าวคิวงานน้องแอ้มก็เริ่มเดือนกุมภา วันที่ 3 กุมภาพันธ์น่ะพี่น้อง ตามที่บอกที่เกริ่นไปแล้ว เป็นงานเทศกาลดนตรี <laughs> งานเทศกาลดนตรีและอาหารพี่น้อง ณ ปั๊มบางจากเสี่ยไตพี่น้อง เมื่อวานนี้ข้อยอาจจะอ่านผิด เสี่ยโตบ่บุ ก็เอาเป็นว่าปั๊มเสี่ยไตบางจาก ปั๊มเสี่ยไตบางจากพี่น้อง อำเภอแกลง จังหวัดระยอง นั่นล่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจน้องแอ้มเด้อพี่น้องเด้อ ไปให้กำลังใจน้องแอ้มหลายๆ เยอะๆ <laughs> สรุปแล้วงานนี้แอดมินเพิ่นว่า น้องแอ้มจะขึ้นเวทีคนเดียว เวลา 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่ง น้องแอ้มขึ้นเวทีคนเดียวพี่น้อง บ่มีกีตาร์ บ่มีเวียงนฤมล ก็จะมีศิลปินแกรมมี่โกลด์คือเวียงนฤมล เพิ่นสิขึ้นเวทีกับน้องแอ้ม วันที่ 2 มีนาเด้อพี่น้องเด้อ แอดมินเพิ่นแจ้งมา ก็เป็นงานของเฮียลานคือเก่านี่แหละ งานเกี่ยวกับนี่แหละ พันปรึกษาเพิ่นนี่แหละ วันที่ 2 มีนาพี่น้อง เวียงจะขึ้นเวทีกับน้องแอ้มชลธิชา แต่ว่าวันที่ 3 น้องแอ้มขึ้นเวทีคนเดียว <laughs> ก็ไปให้กำลังใจลูกสาวหล้าหลายๆ พี่น้อง ก็มื้อนี้ข้อยเปลี่ยนเสื้อเด้ นี่ เสื้อฮ่วมพาข้าวสาวชนุมาน <laughs> เสื้อตัวนี้เป็นงานวันเกิดน้องแอ้มชลธิชาเนาะพี่น้อง วันที่ 28 มีนา 2566 ปีกายนี่ข้อยไปฮ่วมพาข้าวนำเพิ่น ไปงานวันเกิดน้องแอ้มนำเพิ่นนะ ก็เลยได้เสื้อสีฟ้ามา เป็นหยังข้อยคือใส่เสื้อสีฟ้ามื้อนี้แม่นบ่ ข้อยเกิดวันศุกร์ โบราณเพิ่นว่า ไผอยากมีโชค มีลาภ ถูกรางวัลใหญ่ ถูกหวย เพิ่นว่า ให้ใส่เสื้อตามวันเกิด ข้อยเกิดวันศุกร์ เพิ่นว่าให้ใส่เสื้อสีฟ้า <laughs> ข้อยก็เลยใส่เสื้อสีฟ้า เทื่อมันโชคมันหมานคือเพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าหลายๆ คนก็คือสิฮู้อยู่เนาะพี่น้องว่าแม่น้องแอ้มเพิ่นมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเด้ เพิ่นขายลอตเตอรี่ เพิ่นเว้าให้ฟัง เพิ่นว่าเพิ่นขายลอตเตอรี่ หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาจนใหญ่ ก็นี่แหละอาชีพข้อยอีกอาชีพหนึ่ง เพิ่นว่า <laughs> เฮ็ดมาโดนแล้ว เพิ่นว่า <laughs> มื้อวานนี้ เพิ่นดึงลอตเตอรี่ให้ข้อยใบหนึ่งพี่น้อง งามอยู่ตั๊วล่ะ เลขงามอยู่ 599633 พี่น้อง แม่น้องแอ้มเพิ่นดึงลอตเตอรี่ให้ข้อยสองใบ ชุดหนึ่งอะนะ เพราะว่าเลขสวยๆ หมู่เอาไปเบิดแล้วนะ เหลือนี่เด้อ เพิ่นว่า ข้อยดึงให้เจ้า เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นเลือกให้นะ ข้อยบอกให้เพิ่นเลือกให้นะ ก็มาลุ้นกันว่าพี่น้อง มาลุ้นกันว่ามันสิโชคสิหมานคือเพิ่นว่าบ่ ใส่เสื้อสีฟ้าตามวันเกิด มื้อนี้วันลอตเตอรี่ออกเนาะ ก็ขอให้โชคให้หมานสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้อง มื้อนี้เด้อ มาลุ้นกันว่าลอตเตอรี่ที่แม่น้องแอ้มชลธิชา หรือแม่เล็ก เพิ่นดึงให้ข้อยสิโชคสิหมานบ่ ข้อยพ้อน้องแอ้มตั้งแต่ปีที่แล้วพี่น้อง บ่แม่นปีที่แล้วดอก ปีก่อน ปี 2565 นะ เดือนตุลา พ้อเพิ่นเทื่อแรกอยู่วัด อยู่วัดราษฎร์บำรุง ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการพี่น้อง วันที่ 30 ตุลานะ <laughs> ข้อยไปพ้อเพิ่นครั้งแรก ข้อยว่าถ้าพ่อถูกรางวัลที่ 1 พ่อจะซื้อรถตู้ให้ เห็นบ่ มาลุ้นกันว่าข้อยสิถูกรางวัลที่ 1 บ่ น้องแอ้มสิได้รถตู้จากข้อยบ่ <laughs> รอมา 2 ปีแล้ว <laughs> บ่ใกล้เคียงเลยพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็มาคุยสบายๆ ตามแท็กซี่สุวรรณภูมิคือเก่าพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามข่าวๆ น้องแอ้มชลธิชาทางช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ สำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดถูกใจ ผู้ใดมักพี่น้องก็กดแชร์ให้แหน่เด้อ กดซับสไครบ์ให้แหน่ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณมากๆ สำหรับคลิปนี้ขอให้โชคให้หมานสู่คู่สู่คนพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 บ๊ายบาย ไปแล้วครับ